โอ้ยสะดุดอีกแล้ว
น่ารักมากๆเลยวันนี้นะคะ EP 1มาก่อน นี่คือการมาดูพร้อมกันจริงๆ สดๆ ที่นี่ที่แรกเลย เป็นไงบ้างคะโทมัสก้อง
ครับผมก็
สนุก
สนุกดีครับ
มาก
ตื่นเต้น
ครับ
รู้สึกว่ามันดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
จริง คือแบบทุกอย่างสวยหมดเลยครับแบบภาพสวยทุกอย่างสวยหมดเลยครับ
จริงครับ
แล้วเห็นบอกมีเมื่อกี้พี่แอบไปนั่งดูข้างๆโทมัสก้องมาด้วย มีหลายช็อตมากที่โทมัสก้องแบบว่าทั้งหัวเราะทั้งกรี๊ดกันแบบว่าโอ้โหเขินตัวเองหรือยังไงลูก
คือเขินตัวเองจริงคือหน้าใหญ่มากเต็มจอ
ครับ
หน้าใหญ่หรือน่ารักคะ โอเค เป็นการการันตีว่าไม่ใช่หน้าใหญ่แต่เป็นน่ารัก โอเคไหมลูก
โอ้เขายังชั่ว
อ่ะมีซีนไหนประทับใจไหมมีซีนไหนประทับใจไหมสำหรับโทมัสก้อง
มีซีนที่น้องที่รักแอบออกจากบ้านนะครับ
อ๋อ ผมเข้าใจพี่โทมัสครับ
ที่ออกมาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกำแพง
ชอบเหมือนกันเลยเหรอชอบเหมือนกัน
น่ารักไหมล่ะ
เป็นกำแพงที่มีแบบว่าวงกลมไหนไหนพี่โทมัสลองทำวงกลมนี่ เดี๋ยวให้โทรเดี๋ยวให้ที่รักแบบนี้ไงเดี๋ยวให้ที่รักแอบหนีออกจากบ้าน เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ววงกลมมันแนวนี้ลูกมันแนวนี้
มันต้อง
ถ้าแนวนั้นมันน่าจะแอบไม่ค่อยได้
แล้วไงต่อครับ
กล้องช่วยพี่หน่อย
พี่
ทำไงอ่ะ
ไปกำกับสิไปกำกับไปกำกับ
กล้อง blocking ตามนี้นะลูก
เอ็กซเรย์กล้อง AB นะครับ
โอ้โหวงเล็บ
ตรงนี้ตรงนี้ นี่ทึบ
ตรงนี้เถอะ
เดี๋ยวโผล่หน้ามาตรงนี้
มาเป็นกำแพงให้หน่อย
อ๋อเป็นกำแพงเป็นกำแพง
เอ้ย
แล้วมิดเลยอ่ะ แกงกูทำไม โอเคโอเคโอเค อ่ะ5 4 3 2 1
แล้วใครเป็นพี่เบฟนี่ค่ะพี่เบฟ
นี่ อ๋อนี่คือจับโจรอยู่จ้องจับโจรอยู่น่ารักน่ารักเป็นซีนประทับใจ คนอื่นล่ะคนอื่นล่ะมีซีนไหนไหมอ่ะพี่อู๋อ่ะพี่ก้องพี่ก้องก่อนพี่ก้องก่อน
ชอบซีนซักผ้ามากครับ
อ๋อ
มีใครชอบซีนซักผ้าบ้างไหมครับ
ชอบ
นี่
ชอบหมดเลย
หนูซักไม่ออกไงพี่มาม่วงเลยต้องมาซักแทน
พี่เขาแบบ
เป็นจังหวะเพลงไหม
จังหวะ
ซึ่งได้ร่วมงานพี่มะม่วงครั้งแรกด้วยเป็นไงคะน่ารักไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นไงบ้างครับคือพี่เขาแบบน่ารักมากพี่เขา energy เยอะสุด
ค่ะ
ใช่ทำให้พวกเราแบบ
ดีว่า
energy up ขึ้นไปอีก เพราะพี่เขาแบบ energy แบบเยอะมากๆ
ๆคือถ้าเขาตัดหน้าผม react shot หนึ่งมาคือพี่มะม่วงฮึบเดินเดินกระโดด
กระโดดนั่งเก้าอี้
พวกผมแบบตกใจว่าเฮ้ย
ซึ่งอะไรเป็น reaction จริงๆด้วย
เป็น react จริง
ที่ไม่ได้อยู่ในซีนด้วยแต่ก็เป็นซีนที่ทำออกมาแล้วน่ารักมากๆนะฮะอ่ะมาถามคนอื่นบ้างดีกว่าไหนยกมือเลยใครมีซีนไหนประทับใจบ้างอ่ะพี่แพทจีพี่แพทจีมีไหมลูก
ๆเอาแพทอยากพูดเมื่อกี้อะ
อ๋อ
โยนมาก
ก็ซีนซักรีดนะครับลีลาการซักรีดของเขาเนี่ยแบบผมนึกว่าทำโรตีครับ แล้วก็เป็นซีนที่ทางเดินที่แบบสกัดพี่หมื่นฟ้า
อ๋อที่เราโดนกระทำจากเพื่อนเราเองฮะ
ใช่ครับ
คือพี่อินเป็นไงครับพี่อิน
จริงๆ หนูก็ชอบซีนนั้นเหมือนกัน
เพราะว่า
ไม่จริงๆ ไม่ได้ชอบเพราะได้ถีบแพท แต่ว่าคือซีนนั้นอ่ะเป็นซีนที่แบบกลั้นขำหนักมากเพราะแพททำได้ไงแพท
แพทบอกว่า
แพททำได้ไง
ไม่คือพี่แล้วมันมีไม่รู้เมื่อกี้มีหรือเปล่าแต่พี่ป๋ออะปั๊มหัวใจผมด้วย ผมจะอ้วก
คือตอนแรกอะไม่เป็นลมหรอก แต่พอพี่ป๋อมาช่วยอะจะเป็นลมจริง เพราะปั๊มจริงด้วย แต่ว่าเห็นบอกว่าตอนที่กำลังแบบว่าชุลมุนวุ่นวายแต่ว่าแพททำหน้าเป็นลมยังไงนะ
เอาลิ้น
ต้องทำเหรอ
เอาลิ้นออกมา
5 4 3 2 1
มันมีหลายจังหวะนี่จำได้
ทำหน้าไงบ้างอ่ะ
เอาออกมาและยาวอีก
ไปดูใหม่ไปดูใหม่ ใครอยากดูซีนนี้เดี๋ยวไปดูใหม่อีกรอบวันที่ 17 นี้
ใช่
ห้องเมื่อกี้มีด้วย
สต็อปได้ด้วย stop ได้ด้วย แล้วก็เป็นมีมได้เลย
เออ stop แล้ว
จริงๆ
cap มาลง
แล้วก็ลงทวิต
เออ แล้วก็ปั่นเทรนด์ด้วย
เอาไว้ปั่นเทรนไงแพทไม่เป็นไร
ผมตั้งโปรไฟล์เลย
อ่ะ รอดูโปรไฟล์แพทจีวันที่ 17 นะฮะ รอดูโปรไฟล์แพทจีวันที่ 17 อ่ะพี่อินมีซีนไหนประทับใจไหมลูก
ซีนเมื่อกี้เลยค่ะ เพราะว่าแบบคือซีนเมื่อกี้อะอย่างที่บอกว่าเป็นซีนที่แบบกลั้นขำแบบสุดๆ เพราะว่าด้วยความที่หน้าแบบ
ทำไมหน้าผมทำไมหน้าผมทำไม
น่ารัก
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าคือซีนนั้นอ่ะมันด้วยความที่มันค่อนข้างรู้สึกว่ายากนิดนึง ถึงจะเป็นซีนที่แบบเล็กๆ ตอนแบบตอนถีบอะแต่ว่าค่อนข้างแบบถ่ายนาน ถ่ายนานอยู่ เพราะว่ามันต้องใช้แบบจังหวะ แล้วก็ท่วงท่าของการลง ลอง
คือผมโดนเตะไปประมาณบวก10บวกอะครับ
โอ้โห
แต่ว่าประทับใจกับทุกซีนเลยที่ได้เข้ากับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็มีพี่ๆตรงนั้นด้วยนะคะในเรื่อง แต่ว่าแต่เวลาเข้ากับเพื่อนๆเนี่ยก็กลั้นขำเยอะอยู่ เพราะว่าแต่ละคนคือแบบค่อนข้างเส้นตื้น
โดยเฉพาะพี่อู๋ป่ะครับ
ถ้าโดนเส้นปุ๊บนี่คือไปไกลเลยใช่ไหม
ใช่
พี่อู๋ยังไง มีซีนไหนโดนเส้นไหมใน EP 1เนี่ย
เอาจริงๆชอบก็จริงๆก็ชอบซีนที่แพทล้มนั่นแหละครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆ แล้วตอนที่เราเล่นด้วยกันก็คือมันโบ๊ะบ้าแล้วแล้วอู๋ก็พยายามที่จะไม่ขำแล้ว แต่ว่าก็ต้อง cut หลายรอบหน่อย เพราะว่าอูขำใช่ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาฮาขนาดนี้ เพราะตอนนั้นก็ฮามากๆแล้ว พอมาดูเองก็ฮากว่าเดิมอีกครับ
พี่ป๋อล่ามีซีนไหนประทับใจไหมฮะ
ที่ผมก็ชอบซีนซักผ้าเหมือนกัน
ตอนสุดท้ายที่คุณยิ้มคืออะไรอะผมอยากรู้อะ
มันเป็นแบบปริศนาไงว่าเราจะเอายังไงต่อกับสถานการณ์นั้น
เออ แต่เอาจริงๆชอบนะจังหวะที่ป๋อท่องมนต์อะจังหวะที่ป๋อท่องมนต์เพื่อสะกดว่าให้เขาช่วยอะเราอยากเห็นซีนนั้นไหมคะ สมมุติว่าแพทจีพอไหมลูกแพทจีมองหน้าแม่แล้วเหมือนแบบอยากมันต้องเล่นด้วยกันไงซีนเนี้ย
อ๋อครับ
ท่องมนต์ใส่ใคร
ท่องมนต์ใส่นี่ไงใครพร้อมเป็นมะม่วงยกมือขึ้น
โอ้โห
นี่สมมุติว่านี่คือมะม่วง
เฮ้ย ตียกมือสูงไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนไหน
โอ้ย
ไหนพี่
ไม่ฉันก็เป็นสาววายเหมือนกัน
ฟังนะ
ไหนครับเนี่ยไหน
พี่ก้าเป็นสาววายแรงมากเลย อ่ะสมมติว่าทุกคนตรงนี้คือพี่มะม่วง ที่เราจะต้องใส่มนต์สะกดจำ dialogue ได้ไหมอ่ะมายืน center นิดนึงพี่ปอนพี่แพทเลยตรงนี้ลูกตรงนี้ลูกมาอ่ะ พี่แพทมาฝั่งนี้พี่แพทอ้อนฝั่งนี้อ่ะพี่ป๋ออ้อนฝั่งนี้ทำไงก็ได้ให้พี่ๆเขาซักผ้าให้เรา
จำได้ครับอ่ะพี่ป๋อตั้งแต่แรกเลยนะ
โอเคได้
มา5 4 3 2 1
พี่คนสวยครับ พี่ครับ นะครับ
อ๋อ
เฮ้ย พี่ครับซักไม่ออกอะครับช่วยหน่อยครับ
ได้อารมณ์เปเวอร์
พร้อมไหมพร้อมไหม5 4 3 2 1
พี่ครับซักไม่ออกอะครับช่วยหน่อยได้ไหมครับ
นี่
ตีอย่าเพิ่งลุกขึ้นตีอย่าเพิ่งลุกขึ้น
เฮ้ยตีต้องใจเย็นนะลูก
แหมเราก็ไปแซวคู่อื่น คู่เราอะตัวติดกันตลอด อ่ะไปไม่ถูกเลยเห็นไหมล่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผงซักฟอกเข้าได้นะคะพรีเซนเตอร์นะคะแพทกับป๋อ
ได้
ประโยคนี้นะผงซักฟอกถ้าฟังอยู่นะคะแบรนด์ไหนก็ได้นะพร้อมเลยค่ะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องๆฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงเฮ้ยลืมโอ๊ยตายแม่ขอโทษลูกด้วย ลืม อะไร ลูกฉัน
ฉันไม่ได้ว่าอะไรเลยฉันมองเฉย
ๆอ่ะลูกเซฟครับเชิญเลยลูก พวกเธอเป็นไรพวกเธอเป็นไร แหมพวกเธอก็อยากพูดอย่างนี้ใช่ไหม ใครกล้าเรียกเซฟเสียงดังบ้างอะ ใครนะ ไม่มีหรอกลูกเซฟเชิญเลยลูก
คนข้างๆ
ได้ครับ
เห็นไหมเห็นไหมล่ะ เอาเรียกเซฟแต่อูเขินงง เอาพี่เซฟเชิญเลยลูก
ครับก็ซีนที่ชอบจริงๆชอบ2ซีนเลยคือซีนที่ ถีบน้องแพทจีครับ
อ๋อน้องทำท่าอะไรนะไดเอ
ขำไม่ไหว
แสดงว่าตอนถ่ายต้องสนุกมาก
ใช่ครับสนุกมากแล้วก็หลาย take เลยเพราะเราหลุดขำตลอดครับใช่ แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่ชอบจะเป็นซีน ที่ว่าเราเตะต่อยอะนะ
เออ
ก็เป็น ทำไมพี่อู๋เกิดอะไรขึ้นยังไงสิยังไงสิว่าเกิดอะไรขึ้น
คือตอนถ่ายเมื่อกี้ว่าเท่มากแต่พอมาดูจริงๆมันแบบ เมื่อกี้ผมลงไปนอนเลยอะแบบไม่กล้าดู
อายอายเอาจริงๆแต่ตอนนั้นคิดว่าเท่มาก
มันเท่มากเดี๋ยวซีนนี้ออกไปโอ้โหโคตรเท่เลย
รอดูว่ารอดูเลยว่า
สภาพด้วยออก
ก็เป็นน่ารักน่ารักไงลูกน่ารักน่ารักน่ารักไหมคะ
น่ารัก
เออนี่เห็นไหมพี่ก้าพี่ก้ายังไงซียังไงซีเรื่องนี้ซีนไหนเมื่อกี้นั่งดูแล้วประทับใจไหมความรู้สึก
ก็ดูรอบที่100 พอดีน่าจะครบพอดี
อืม ไม่แต่เธอได้แบบเห็น reaction แฟนๆไง
ก็ดีดีใจ เอาจริง ๆ ถ้า
อุ้ย
อะไร
เฮ้ย
อย่าตามเขาลูก เขาไม่ได้ดีขนาดนั้น โทษโทษโทษ
เอาเร็วๆพูดเป็นการเป็นการ
อ่ะ ก็คือเอาความเป็นจริง ก็คือพูดกับเจมส์ข้างหลังด้วย แล้วก็พูดกับข้างหลังด้วยว่า แอบเครียดกับงานนี้โธ่มันเป็นซีรีส์แบบมหาลัย แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนจะง่าย แต่ว่าเหมือนกล้าทำคนที่พันอะ
เอออุ้ยเข้าใจ
เข้าใจปะ
เข้าใจ
หมายถึงว่ามันมีซีรีส์ประมาณนี้ออกมาเยอะมาก
อืม
ก็เลยต้องมานั่งทำโจทย์ว่าเราจะ back to basic ให้เป็น back to special ยังไง
ค่ะ
ก็ออกมาประมาณนี้ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ ฝากด้วย
อยากให้ฝาก จริง ๆ อันดับแรกคือฝากซีรีส์แหละ อันดับสองคืออยากฝากน้องๆ คือน้องๆแบบสู้มาก เอาจริง ๆ การเล่นซีรีส์เรื่องแรกมันไม่ได้ง่ายเลย การต้องจำบท การจะต้องแข่งกับเวลา การจะต้องใช้อารมณ์ในอารมณ์ต่างๆ แบบวันหนึ่งหลาย ๆ อารมณ์เลย
เข้าใจ
ก็เก่ง คือไม่ได้แอบชมในนั้นตลอด แต่วันนี้ก็คือ ถ้าดูแล้วก็ภูมิใจซะ แล้วก็มันเหลืออีกนิดนึงก็ไปทำให้มันเต็มที่กว่าเดิม จะได้มีพลัง
เออ นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่กล้าของเราด้วยนะคะอ่ะ
จริงขอ spoil อีกนิดนึง
ได้เลยได้เลยสิได้เลยสิ
คืออันเนี้ย 80
เออ
ถูกไหม อีก 20%คือซีนใน pilot ที่ทุกคนกรี๊ด
อุ้ย
แล้วก็แอบเพิ่มหัวไป
อุ้ย
ให้ระเบิดระเบ้อไปเลย
ว้าว
เข้าบ้านเอ้ยไม่ใช่
ต้องรอคอยวันที่ 17 ต่อไป
เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการที่ได้มาดูวันนี้คือมันคือที่สุดแล้ว เพราะว่าที่สุดในที่สุดรอพวกคุณอยู่ในวันที่ 17 นั่นเองค่ะเด็กๆขาอยากให้ฝากซีรีส์นิดนึงลูกว่า
อีกหนึ่ง
ติดตามได้ที่ไหนดูอะไรยังไงเชิญเลยค่ะ
อยากแบบ
อ่ะพี่โทมัสกล้องเลย
อยากดูแบบกรี๊ด
ครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราหลาย ๆ คนเลยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากรับชมด้วยนะครับ on ทาง
ไอฉีเอ้ย on ทางช่องวัน 31 ครับ
เวลา
นี่
4ทุ่ม15นาทีนะครับ แล้วก็ทางไอชีเวลา5ทุ่ม15นาทีก็ถ้าใครชอบซีนไหนหรือว่าชอบอะไรตรงไหนก็แคปแล้วก็แบบแท็กพวกเรามาได้หรือ
แต่เดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เพราะว่าไอฉีมีเวอร์ชัน uncut ด้วยครับ
เฮ้ยแล้วก็ EP 1เนี่ยสามารถดูผ่าน YouTube ช่อง Mandee Work ได้ด้วยนะคะ มีแค่ EP 1 เท่านั้น
ใช่ครับ
และเด็กๆ วันนี้มีพิเศษ อุ๊ย ของแถม อุ๊ย ที่เราจะได้ดูพร้อมกันแล้ว
อีก 20%เหรอฮะ
ไม่ใช่ลูกใจเย็น
จริงไหมเนี่ย
ๆเราจะได้ดูตัวอย่างนะ เป็นคลิป EP ต่อไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ รอไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่าง EP 2 นั่นเองนะ ได้ดูก่อนใครอีกแล้วที่นี่เลยนะคะเด็กๆขาก่อนที่เราจะเรียกได้ว่าจบงานจบเสร็จสิ้นทุกอย่าง พี่ขออนุญาตประกาศผู้โชคดีก่อน เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกัน โอเคไหมนะสำหรับผู้โชคดีของเราวันนี้นะพี่กล้ายังอยู่กับเรานะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปรวมกันนะขออนุญาตประกาศผู้โชคดีก่อนแล้วกันนะ อย่างที่บอกเลยว่าของรางวัลของเรานะฮะจะเป็นโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นนักแสดงนะฮะทั้งหมดรางวัลละ 6 ใบ มีทั้งหมด 5 รางวัล และทุกรางวัลนะสามารถรับได้ที่บริเวณหน้างานตรงโต๊ะลงทะเบียนนั่นเองค่ะ
ให้น้องเล่า
รางวัลแรกนะฮะสำหรับคนที่เป็นผู้โชคดีท่านแรกได้แก่ คุณไม่รู้อ่านถูกไหมเพราะเป็นภาษาทวิตเตอร์ต้องขออภัยด้วยนะฮะคุณ
เฮ้ยอันนี้คือบอกชื่อแอคเลยใช่ไหมครับ
บอกชื่อแอคเลยขออนุญาตยืนยันตัวตนนิดนึงค่ะ หมายอะไรล่ะ คนที่ได้อันดับแรกเลยนะผู้โชคดี ชื่อแอคคือแอคมีไหมคะ
โอ้ยไม่มีใครกล้าลุกเลย
มีไหมคะ
เขาจะลุกจริงเหรอ
ให้ติดต่อหน้างานเนาะโอเค เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ฉันไม่อยากยกมือเดี๋ยวคนข้างๆรู้เป็นฉัน เพราะฉันหวีดไปเยอะมาก โอเคไหมเพื่อความสบายใจเนาะ โอเคไหมคะ ทุกคนโอเคไหม
โอเคค่ะ
ทุกคนโอเคไหม เป็นมติร่วมกันนะ โอเคนะ โอเคนะ ผู้โชคดีคนที่สองนะท่านที่สองเพราะว่าเอาจริงๆฉันก็นะคะตามนี้เลย รับของรางวัลนะฮะบริเวณหน้างานตรงโต๊ะ
ตรงโจ๊ะ
ลงทะเบียนนะคะ
ตรงโจ๊ะ
นะขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะอ่ะน้องๆขาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวช็อตแรกนะจะเป็นการเซลฟี่กับพี่ๆ FC ทุกคนนะเดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆนะฮะรวมถึงพี่กล้าเดี๋ยวพี่กล้ายืนกับเจมส์ก่อนเดี๋ยวให้น้องๆนะถ่ายรูปกับแฟนคลับก่อนเดี๋ยวเรียนเชิญน้องๆด้านล่างเวทีนะลูกนะไป
ที่รักครับ
พี่ๆยิ้มให้แก้มฉีกเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอยู่ในเฟรมทุกคนนะคะ เดี๋ยวลงด้านล่างได้เลยนะลูก
มีเต้นไอ้นี่ไหมเต้นด้วยกันอะไรเงี้ยเปิดเพลงทำ TikTok
พี่ๆขาพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ แขกรับเชิญของเรานะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้หนาแน่นมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ช็อตแรกขออนุญาตเป็นทุกคนยิ้มนะคะเดี๋ยวหน้าทุกคนช็อตที่สองขอเป็นทะเลดาวได้ไหมคะ เนาะโอเค 5 4 3 2 1 ยิ้มค่ะ เย้ ต่อไปเป็นทะเลดาวค่ะทุกคนขอทะเลดาวให้น้องหน่อยเชิญน้องๆนักแสดงนะบนเวทีเลยนะลูกนะมา วันนี้บรรยากาศอบอุ่นน่ารักมากๆนะขอขอบคุณนะแฟนๆทุกท่านด้วยที่เรียกได้ว่าให้ความร่วมมือนะคะและน่ารักกับน้องๆมากๆเลยนะคะอ่ะตอนพิเศษแน่ เอาไม่เอาเอาไม่เอา พี่ออฟงั้นพี่ออฟเปิดกล้องได้เลยค่ะเพราะกระแสดีแน่นอน
ว้าย
เดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปรวมกันก่อนนะช็อตแรกจะเป็นรูปรวมนักแสดงนะคะแล้วก็มีพี่ออฟนะคะผู้จัดของเรานะคะแล้วก็มีพี่กล้านะคะผู้กำกับด้วยนะคะ
ทุกคนจับพุงพี่ออฟ
เพลงมันเที่ยว อันนี้ไงเขาเป็นมัมหมี่พี่ออฟ
อ๋อ
เขาเป็นมัมหมี่ทุกคน
มัมมี่พี่โท
ใช่
มัมมี่มัดมัด
น้องหน้ามาตัวเอ้ย รักพ่อ You're my only one ที่รัก
เรียบร้อยไหมคะ ขอช็อตหนึ่งลูก
อุ้ย
เย้
น้อง น้อง เหมือนเที่ยวอ่ะ แล้วดูสั่น บอกคนอื่นด้วยนะ
เอาละเอาละพี่ออฟกับพี่กล้าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเพราะวันนี้นอกจากพี่ออฟพี่กล้าและน้องๆนักแสดงจากกี่หมื่นฟ้าแล้วเรายังมีนักแสดงจาก DMD
ถ่ายรูปเหมือนกันเหรอ
เรียนเชิญน้องๆนักแสดงจากดูมันดีด้วยนะคะ ต่อเลยนะฮะกับน้องต้นนะฮะและน้องเก่งและน้องปี เสื้อน้ำตาลตรงนั้นที่เห็นอยู่นะฮะน้องเจเจ ตีตี
คนสุดท้ายใครนะ
น้องโอม
อ๋อโอมโอม โอ้ยเยอะจริง
อ๋อ ช่วงนี้เขามาแรงช่วงนี้
ชิปนะฮะตอนนี้ on air ไปจนถึง EP 5 แล้วนะคะ เลือกคู่กันเป็นที่เรียบร้อย แต่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า EP 6 นะฮะ EP สุดท้าย Final EP ของเราใครจะเป็นผู้ชนะในรายการนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นวิดีโอนะคะ 3พร้อมไหมโอเค โอเค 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 นับ 5 4 3 2 1
โอ้พี่ เก่งจริง ก็หล่อทุกคนอ่ะเนาะหล่อหล่อ
อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ
ไม่หล่อเลย
น่ารักมากๆเลยนะคะและแน่นอน
ไม่เห็นอะไรเลย